เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายใน Drive World เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองหลังจากที่ทางตัวเกมนะครับน้องๆมีการอัปเดตล่าสุดไปนะครับทุกคนและแน่นอนครับทุกคนว่า quest ตัวใหม่เนี่ยมันก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โห มีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมดสองคันด้วยกันนะครับน้องๆคันแรกเลยครับทุกคนอารมณ์มันเหมือนกับเจ้าตัว เอฟ วัน นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ครับน้องๆมันรถอะไรสักอย่างนี้เลยคนที่มันแข่งสนาม drag อย่างเดียวได้เท่านั้นคือแบบว่ามันโดดเด่นสำหรับการแข่งแบบทางตรงโคตรๆเลยนะครับน้องๆส่วนอีกคันนึงครับทุกคนเป็นในส่วนเจ้าตัว Mazda กันนั่นเองนะครับทุกคนเป็นเจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด กันนั่นเองนะครับน้องๆและแน่นอนครับน้องๆพวก quest เนี่ยทุกคนก็ไม่พ้นกับการหาของทั้งสองชิ้นเลยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นโลกปกติภายใน Drive World นะคนรวมไปถึงภายในโลกใหม่ด้วยซึ่งมีชื่อว่า Race World กันนั่นเองครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าครับน้องๆวันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาไปมากน้อยขนาดไหนแล้วกันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้วนั่นก็คือ ยี่สิบสี่ pay in dot th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate สิบไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน ยี่สิบสี่ pay dot in dot th ครับอย่างแรกเลยครับทุกคนเราจะทำการเปลี่ยนรถก่อนนะคันนี้ไม่น่าจะไหวครับน้องๆนี่เลยดีกว่าทุกคนโอ้โหรถสายดังของเรานะฮะสนามแรกเลยทุกคนภายใน world แรกของเราทุกคนนั่นคือสนามไฮแลนด์กันนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวกันนะทุกคนขอลองไล่หาแป๊บนี่ไงทุกคนเขาบอกว่าอยู่ใต้สะพานว่ะน้องชายโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่านะครับน้องๆซึ่งใต้สะพานนะครับน้องมันมีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือด้านหน้าเรานี่เองนะครับทุกคนโอ้โห easy เกินไปหรือเปล่าครับน้องๆแต่เขาบอกว่ารอบนี้มัน easy นะเว้ยทุกคนโอเคโอเคโอเคเบรกก่อนครับน้องๆแล้วก็ทำการ adapt ลงมาโอ้ มองง่ายเกินน้องชายแล้วเราก็ทำการชนเข้าไปนะฮะนี่คือชิ้นแรกของเราครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูชิ้นที่สองกันเลยดีกว่าครับทุกคนซึ่งชิ้นที่สองเรานะครับทุกคนก็อยู่ภายสนามเหมือนกันทุกคนแต่ว่าอยู่ภายในสนามเออชูโน่เหรอใช่ไหมทุกคนอยู่ไหนนะนี่ไงทุกคนอ่ะทำการวับไปเลยเขาบอกว่ามันอยู่บนเขานะครับทุกคนที่อยู่เป็นหิมะกันนั่นเองนะครับบนเขาหิมะใช่ไหมพี่คิดว่าเราจะต้องทำการขึ้นเขาด้านหลังเราแน่ๆเลยนะครับน้องๆอันนี้ขึ้นไปเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นเขาปกติโอ้นั่นไงทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนโอ้โห อยู่ซะสูงเลยนะครับน้องชายแล้วเราก็ทำการชนไป <laughs> easy เกินทุกคนชิ้นที่สองของเรานะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูชิ้นที่สามกันเลยดีกว่าครับทุกคนซึ่งชิ้นที่สามของเรานะทุกคนอยู่ภายในสวนโจ Hill Camp กันนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวกันนะ Hill Camp เหรอเหมือนกับว่าพี่เพิ่งเปิดไปนะเนี่ยทุกคนมันเลื่อนเลื่อนอยู่นี่แหละทุกคนอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะนี่ไงทุกคนทำการวับไปเขาบอกว่ามันอยู่บนเขานะทุกคนใกล้กับเจ้าตัว trap กันนั่นเองนะบนเขาใกล้กับตัว trap ใช่ไหมโอเคถ้างั้นเราต้องทำการขึ้นมาก่อนตรงนี้คือ trap อ่านี่ไงทุกคนบนเขาใกล้ trap นะฮะ easy เกินไปปะเนี่ย อะไรจะ easy มากมายขนาดนี้นะฮะชิ้นที่สี่ครับทุกคนเขาบอกว่าอยู่ตรงแคนยอนนะฮะโอ้โหแน่นอนเลยครับน้องๆอะไรนี่ขึ้นตาเห็นกันทีเดียวนะฮะโอเคถ้างั้นก็ทำการ warp ไปที่แคนยอนกันนะฮะไหนนะทุกคนอยู่ที่แคนยอนนะฮะโอ้อยู่ตรง trap อีกแล้วทุกคนแหมเป็นอะไรกับ trap มากมายหรือเปล่าครับน้องๆรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ trap แบบเยอะมากๆเลยนะและชิ้นที่สี่ของเราครับน้องๆมันอยู่ตรง transport กันนั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็อยู่ใกล้กับเจ้าตัว dealer ของเราด้วยนั่นเองนะฮะอยู่ไหนนะโอ้นั่นไงทุกคนโอ้โห ขึ้นไปซ่อนอยู่ด้านบนนะฮะโอเคโอเคถ้างั้นทำการถอยรถก่อนละกันนะฮะ easy เกินอ่ะทุกคนคือแบบไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันครับน้องๆว่ารอบนี้ทุกคนทางตัวเกมเนี่ยจะทำการวางอะไรได้ง่ายมากมายขนาดนี้นะฮะ what <laughs> ทำไมเราเก็บไม่โดนอ่ะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราไปลองดูโลกใหม่กันเลยดีกว่าครับทุกคนในส่วนของการไปโลกใหม่นะครับน้องๆง่ายมากๆเลยทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยทำการกดที่ Change Map กันนั่นเองนะครับน้องๆเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนมันจะมีแค่สอง world เท่านั้นนะคนนั่นคือเจ้าตัว ยู เอส เอ นะครับทุกคนอีกอันนึงเนี่ยเป็นถึงเจ้าตัว Japan World กันนั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องๆมี world ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือเจ้าตัว Race World กันนั่นเองนะเป็นของ ยู เอส เอ ทุกคนเขาบอกว่าภายใน world นี้นะครับน้องๆมันจะเป็น world ที่เอาไว้สำหรับการแข่งโดยเฉพาะเลยนั่นเองคือเข้ามาเนี่ยมีแต่แข่งแข่งแข่งอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆซึ่งการหาอะไรเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยครับน้องๆเพียงแค่เราเนี่ยดูภายใน map นะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็ทำการ warp ไปตามจุดต่างๆนะครับทุกคนที่อยู่ภายใน map เลยนั่นเองนะมันง่ายเกินถูกต้องไหมทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าซึ่งชิ้นแรกที่เราเจอนะครับน้องๆมันอยู่ตรงจุดแยกตรงนี้พอดีเลยนั่นเองนะครับน้องๆคือแบบว่าโอ้โหถามจริงน้องชายอะไรมันจะยากมากมายขนาดนี้นะนี่คือชิ้นที่แรกของเราครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูชิ้นที่สองกันเลยดีกว่าครับทุกคนในส่วนชิ้นที่สองครับน้องๆเราก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆซึ่งมันอยู่ด้านขวามือของตัว map เลยทุกคนอยู่กับต้นไม้ด้านหน้าเราแค่นี้เองครับน้องๆโอ้โหถามจริงทุกคนอะไรมันจะ adventure ในรูปแบบนี้นะคือแบบเกิดมานี่ไม่เคยหาของอะไรที่มัน adventure ในรูปแบบนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูชิ้นที่สามกันเลยดีกว่าครับทุกคนในส่วนของชิ้นที่สามนะครับน้องๆง่ายมากๆเลยทุกคนมันอยู่ใต้สะพานตรงนี้พอดีเลยนะแล้วคือแบบพี่จะเปิดให้น้องดูยังไงวะเนี่ยทุกคน เอาเป็นว่าอยู่ตรงกล้องถ่ายรูปตรงนี้แล้วกันนะครับน้องๆที่ทำการวัดความเร็วกันนั่นเองเยี่ยมชิ้นที่สามเราได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูชิ้นที่สี่กันบ้างดีกว่านะครับน้องๆซึ่งชิ้นที่สี่นะครับน้องๆไม่อยู่ตรงไหนไกลเลยครับทุกคนแต่ว่ามันอยู่บนแท็บแค่นี้เองครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนอยู่ด้านบนสุดของตัวแมปเลยนะฮะด้านบนขวามือตรงป่าละเมาะตรงนี้กันนั่นเองนะครับน้องๆเน่เน่เน่มันอยู่ตรงนี้ทุกคนโอ้โหและเราเนี่ยก็สามารถทำการตีลังกาได้ด้วย สุดยอดทุกคนแล้วก็เหลือชิ้นสุดท้ายของเรานะครับน้องๆอยู่ตรงจุด spawn ของเรากันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเราก็ไปดูจุดที่ห้าของเรากันเลยดีกว่าครับน้องๆซึ่งจุดที่ห้าของเรานะครับทุกคนเขาบอกว่ามันอยู่ภายในเต็นท์กันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ภายในเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะทุกคนของเต็นท์นะฮะทำไมเราถึงหาไม่เจอนะฮะในนี้เปล่าทุกคนสวัสดีครับมันคืออะไรพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้พี่ว่าพี่เห็นอะไรแวบๆนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองทุกคนแต่ว่าด้านหน้าเราเนี่ยมันเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะมันหมายความว่ายังไงวะทุกคน <laughs> อ่านี่ไงขึ้นมาแล้วทุกคนเอา อารมณ์เหมือนกับว่า map มัน bug อะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นของชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนที่เราเนี่ยสามารถมาเก็บกันได้กันนั่นเองนะฮะมันอยู่ตรงเอ่อจะเรียกว่าอะไรดีทุกคนอยู่ง่ายว่าอยู่ตรงจุด spawn เลยแล้วกันนะครับน้องๆที่เป็นสนามแข่งทางยาวกันนั่นเองนะครับน้องๆและตอนนี้ทุกคนเราก็ทำการเก็บอะไหล่ครบทั้งหมด ห้า ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเป็นไงทุกคนโอ้โห รอบนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ adventure มากๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็ทำการกดรับไปกดรับไปนะฮะ easy เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะทุกคนอย่าลืมไลค์ครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองผู้รองใจผมไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วรับข่าวสารมาใหม่กันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน โอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Time coming up. Out on my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip a tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here I see rappers lying, dark roads, high.